มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกสิพาพี่น้องมาเฮ็ด ข้าวเที่ยงสิหมกปลาให้ ยายหวังเนาะจ้ะเนาะหมกปลาให้คุณแม่ เดี๋ยวก่อนอื่นขอคั่วปลาก่อน ปลาขาวซอยปลาขาวซอยหมู่บ้านน้องอ้อยปิ้งแล้วเนาะตอนนี้บ่อยากปิ้งก็เลยสิ หมกใส่ผักชีลาวนะจ๊ะ คั่วเคี่ยวกัน ตัวใหญ่จักหน่อยนะคะเนาะเขาต้องเอาขี้ออกเพราะว่าปลาเนี่ยปลาขาวกลมมันขม เอาขี้ออกก่อน ช่วงที่รอลูกค้าเนาะค่ะเนาะว่าสิเฮ็ดแต่เช้าแหละค่าตัดคลิปอยู่ <laughs> บัดทีนี้ก็จะเฮ็ดอาหารกับข้าวให้ผู้เฒ่ากินเนาะเนาะบัดทีนี้ หัวเกล็ดเอาขี้ออก ภาษากลางก็เพิ่นก็จะเอิ้นหยังแล่ปลา บ่มีไข่หรอกค่ะช่วงนี้มีแต่ขี้ขมๆ ออกแน่บ่ออกแน่ ส่วนมากลูกค้าน้องอ้อยจะโทรมาสั่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยนั่งหน้าร้านปานใด โทรมาสั่งห่อกลับบ้านเนาะจ้ะมาค่ะคั่วแล้วเดี๋ยวมาเก็บผักกัน ผักชีอยู่สวนน้องอ้อย นะคะเนาะ ช่วงนี้ลูกค้าก็เริ่มลงแล้วเฮ็ดซ่าโพด <laughs> เดี๋ยวเก็บผักชีกันนะจ้า ผักชีก็บ่ได้รดน้ำแก่ละ นี่ผักชีลาวค่ะผักชีลาว โอ้ หญ้ากับพ่อหญ้าบ่มีเวลามาถอน <laughs> หกแล้วค่ะ ผักชีลาวผักอีตู้บ่มียอดเหรอ ใส่ต้นหอมผักชี นะคะ นี่พอแล้วเราจะใส่ต้นหอมด้วย นี่นะคะนี่ งามบ่ บ่งามปานใดดอก <laughs> ใส่ต้นหอมน้องอ้อยจะพาไปเบิ่งต้นหอม ป้าเพิ่นเก็บมาให้จากสวนเพิ่นปลูกเองเนาะค่ะเนาะ งามงามผักช่วงนี้น้องอ้อยละอัน สะอ่อน อ่อนซ้อนหลายงามหลายนี่ค่ะมาเบิ่ง ปึ๊บ นี่พุ่นนะ งามๆเลยค่ะต้นใหญ่ๆใส่ต้นหอมนะคะ ออมเขาต้องใส่ต้นหอม นี่ งามมาค่ะขาดแต่ตะไคร้ เดี๋ยวไปเอาตะไคร้ล้างผักก่อน เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะอย่าเฮ็ดให้มันยากนะคะเนาะ นี่ค่ะ เตรียมเครื่องกันจ้ะ หอมแดง กระเทียม น้ำกระตำใส่ โครกหน่อยน้องอ้อยใส่นอ ครกครก ใส่พริกแห้ง คล้ายๆเครื่องแกงอ่อมมาจ้ะใส่พริกแห้งจักหน่อย กระเทียม ผงนัวผงนัว <laughs> ขาดบ่ได้ซ้อนเดียวพอ กระตำกระตำ นี่มีตะไคร้หอมแดงนะคะ เอาแบบหยาบๆพอ เฮ็ดแบบบานๆ น้องอ้อยจะชอบหมกหม้อเนาะค่ะมันง่ายดี ทำเวลาจังหน่อยผู้เฒ่าหิวข้าวแล้ว แล้วก็หอมแดง ยึบ เรียบร้อย นี่ค่ะแล้วก็จะปรุงนะคะก็จะมกใส่ หมกใส่หม้อหน่อยนี่ แล้วก็เครื่องแกงของเขา นี่ค่ะเครื่องแกงเขาใส่ไป ปลาก็เยอะเนาะก็เลยใส่หม้อหน่อย แล้วก็น้ำล้างครกน้ำจักหน่อย น้ำล้างครกจักหน่อยค่ะ ใส่ไป เสร็จแล้วก็น้ำปลาร้า 1 ทัพพี แล้วก็เกลือ ใส่ละเกลือหน่อย เกลือจักหน่อย คนจ้ะคน คน ใส่ต้นหอมผักชีเฮาหั่น ประมาณ2 เส้นนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดน้ำพออุจุ ต้นหอมผักชีใส่ไปค่ะ เสร็จแล้วกับปลาของเฮาที่คั่วไว้แล้วเป็นตัวเลยค่ะใส่แบบนี้ คนจากคนแบบนี้ หอมผักชีลาวขนาด เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยปิดฝาตั้งไฟเลยจ้าเนี่ยค่ะแค่นี้แหละ แล้วก็ติดแก๊สเลย เฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดง่ายๆ ปิดฝานะคะรอจะรอที่รอเดี๋ยวน้องอ้อยผ่าน เอซี่ไปเบิ่งพ่ออัน ยังเกาะเพิ่นเฮ็ดทานอยู่หั่นทางพุ่นค่ะเดี๋ยวน้องอ้อยพาไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะ พามาเบิ่งตาเล็กเผาทาน ตาทองมาได้เนาะไปขายข้าวจี่อยู่งานดอกไม้ท่านมาอยู่ พ่อเห็นยังพ่อ
ของทาน
<laughs> เออ เฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวสอบอีหยังนี่ นี่สอบยังนี่ อ๋อ นี่ตาเล็กเผาทาน
ถัง
ไหนเฮ็ดจังไดจังซี่บ่ ครับ มัดไว้
มัดไว้ มัดไว้ไว้มันตก
แล้วก็ พลิกลงติบัดนี้ พลิกลงดังไฟก่อไฟ
ดังไฟพลิกลง
นี่ค่ะนำบรรยากาศน้องสักลาก กำลังอูปลาอยู่กำลังหมกปลาอยู่ตั้งไฟแล้วล่ะเด็ก <laughs> เขาเศร้า
เขายัง
สิละ นี่แม่ค้าขายของจังสิละบ่ได้กินง่ายดอก อัดไว้ได้พอปกติ ก่อนนี่ก็จะเผาถ่านแบบวิธีบ้านๆนะคะเนาะ
ครั้งแรกก็ มันติดแล้วก็ตั้งขึ้น
นี่ค่ะ อัดแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะเนาะ เผาโดนป่ะนี่พ่อ
ประมาณ ถ้าฟืนเปียกก็7 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงหาคันแห้งฟืนน้อยก็5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงขึ้นไป
นี่ค่ะ ดังติดบาละเจ้าไฟมีไฟป่ะเจ้า
นี่ หาแล้วอ้อยอยู่นี่แหละ เต็มแล้ว
นั่น
เดี๋ยวมันติดไฟติดนี่ก็ตั้ง ควบแล้วก็มันก็ติดแล้ว
ด้านก้นเนี่ยมันก็จะมีหูอยู่นะจ๊ะเนาะนี่ จะมีหูมันก็เลยระบายไฟก็เลยติด มันก็สิควันหุยหุยอยู่นี่แหละ
ตัวนี้ติดตัวนี้มันก็จะตั้งห้อง
ห้องปากมัน
ปากข้างในบ่ให้มันเจ็บ
นี่นะคะเผาถ่านแบบชาวบ้านชาวบ้านเอาไว้ใส่เองเนาะค่ะเนาะ พอดีพ่อก็เศษไม้มันหลายอยู่บ้าน เผาไว้ถ้าใส่ กรอบอาหารเอาไว้ทะย่างไว้ถ้าเผา นี่อันนั้นก็จะด้านหลังของพ่อเพิ่นก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะคะ สิบแล้วบ่พ่อ
ฮะ
ศาลากลางน้ำปีนี้
จัก
มันใส่งบหลายเนาะจ้ะเนาะ
ว่าพ่อมันใส่งบหลายหลายล้าน
แต่ละปีก็จะทำบุญ
ประมาณอีก10 กว่าล้านผลยังคิดเสร็จแล้ว
10 กว่าล้านจังสิแล้วว่าซั่นจ้ะอันนี้ก็เบิดไปหลายล้านละเฮือน มันต้อง ทำบุญกฐินไปแต่ละปีเก็บไปแต่ละปีละปีไปเนาะจ้ะเนาะ ไฟของเฮาก็ติดแล้ว
เดี๋ยวถ้าไฟติดเขาก็งุ้มแล้วมันก็ควนขึ้นเทิงเลย
ก็สิติดเลยนะ งั้นเดี๋ยวเอาไปเบิ่งหมกปลาก่อนมันสิไหม้
เอาเลย
เดี๋ยวไปหาปลาเขาทา
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
กิน จ้า มาถึงแล้วค่ะมาเบิ่งหมกปลาเฮา ได้แล้วล่ะน้องอ้อยว่า ควันหุยๆเนี่ย มาเบิ่งก่อน เอิ้นนะอ่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว สุกแล้วล่ะจ้านี่เดี๋ยวหาผักเขาเลยจ้า มาจัดจานเสิร์ฟแล้วจ้าหมกปลาน้องอ้อย ลืมใส่แบบพริกหน่วยแต่เล็กเลยสีดาอีก <laughs> กำลังน้ำอุจุพอดีพอดีพี่น้อง หอมหอม หมกหม้อค่ะหมกหม้อง่ายๆค่ะสำหรับใครที่หาใบตองบ่ได้ก็เฮ็ดสูตรน้องอ้อยเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไปกินข้าวกันจ้า มืดจักหน่อยนะออกมาข้างนอกพี่น้อง นี่ หมกหม้อหมกหม้อ ไปกินข้าวน้ำกันจ้าควนหุยหุย นี่น้องอ้อยก็ขายกาแฟตัวนี้อยู่นะจ๊ะเนาะหัวหน้าโฆษณา <laughs> โอเคค่ะไปกินข้าวน้ำกันจ้าพี่น้องค่ะ นี่นะคะมุมของผู้เฒ่าดังไฟยามมื้อเช้า เป็นมุมหลังบ้านน้องอ้อยนะจ๊ะเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นมุมหลังบ้านอันนั้นก็เป็นมุมทำงานของคุณพ่อ จะมีแจวน้ำปลา แจวพริกป่นนะคะเนาะนี่ หน่อไม้ กิมจิเมืองไทย <laughs> หน่อไม้ดองเอ้ยยังก็สมผัก สมผักน้องอ้อยผักแป้นกับผัก กะหล่ำ กินกับข้าวเหนียวจำกับเกี๊ยวพี่น้องเข้ากันเป็นตาหน่าย แต่บ้านได้สมคักน้องอ้อยกำลังเฮ็ดหมู่บ้านอากาศมันเย็นมันเลยผสมปันใดเนาะค่ะเนาะแต่พ่อได้กินกับข้าวพ่อเนาะจ้าเนาะนะ เดี๋ยวรอผู้เฒ่ามากก่อนนะจ้า กินข้าวเช้าเนาะคุณแม่สวัสดีจ้า <laughs> อ้วนท่วมขึ้นเนาะบ่เห็นโดนเนาะ <laughs> เพศอีมากคืออ้วนคักแท้
อ้วนบ่ได้สร้างเวียกสร้างงาน
<laughs> อ้วนนะหมกปลาเฮาหมกหม้อหมกหม้อ
มีแต่กินกับนอน
เอากินกินกิน
มาได้อพี่น้องเอ้ยไปกินข้าวกับหมกปลา
นี่มานี่มา
หมกปลาน้อย
ลูกเฮ็ดเดี๋ยวกินให้กินนี่ ข้าวง่ายเป็นข้าวสวย
ของง่าย 10 โมง
นั่นล่ะ <laughs>
11แล้วบุ
สิบจะไปเที่ยงเหรอ
เออ
น่ะมันยังกินข้าวแซ่บ
เนาะ กินอาหารละตั้งอาหารละเดี๋ยวค่ะนั่งนี่ ฟังเสียงลูกค้าให้ข่อยในเด้อน่ะ
เอา
เอามาเอาเดี๋ยวปลาลูกค้ามานั่งหันละพ่อเจ้า มันอันแมงวันมันมาน้ำผักอันดอง
นี่สิกินบ่ได้เด้นี่
คือกินอัน
ก็คือหมกหลายเถอะ
นี่
เทียบว่าเบิร์ดได้น่ะแม่
เดี๋ยว
หมกหม้อ มีเวลากะสิปิ้งใส่ตองกะจังสิแซ่บ
หมกหมอมันต้องให้กินมือ
นี่เดี๋ยวแก้ว นั่นละ
โอ้ยพอดีพอดีสมผัก
แม่นบ่
แซ่บ
สมอีกจักหน่อยเดียว แก้ว ไงจะฟังเสียงลูกค้ากันก็แล่นอีกตัวบัดที่นี่
จ้าเนาะ
มีคน
มันแล่นออกก็หาแต่กินหลาย
กินยังแม่ กินยังแม่ <laughs> มาเลี้ยงลูกค้า เกียร์เขายังได้เอาเกียร์
น้ำปลาตัวตามนั่นเข้ากัน
เข้มพ่อเขายังได้กินเข้ม โอ้ย
โอ้
ปวดพ่อ แม่นเสียงรถตุกข้าม
โอ้ย
ไปส่งมึงจักบาทกัน
ไม่ยังจะเศร้าแท้
เจ้าจังไหนเที่ยงแล้ว
<laughs> 11 โมงเที่ยงเลยได้พ่อ
เที่ยงแล้ว
คืออยู่
เข้ม นั่งเสียง
แม่นบ่ล่ะมากินอิ่มเด้อ หมกจั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บปลาขาว
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
บ่เพื่อนละตี
บอกอยู่บ่จางน้ำตาลเนาะ
อืมพอดี
<laughs> เข้มโพดเจ้านั่น
พอดีแล้ว
เอาไปกันเด้อแม่เอาไปบ๊ายบายเดี๋ยวไปเอาลูกค้าหน้าร้านก่อนลูกค้ามาแล้วจ้า
บาย แซ่บแซ่บลูกเฮ็ดแนวกินให้กินก็ได้
เออ ไปตำบักหุ่งให้ลูกค้ากัน
อืม
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว แลนค่ะแลน <laughs> แลนก่อนแลนก่อน เอาอย่างจ้า โกโก้ปันเดี๋ยวเราแป๊บนึงแล้วกลับมาหุงกันเด้อ
ว่าไปกัน
ไผล่ะไผล่ะขี้มเบิด10 กว่าขวด
นานแล้ว
ที่แรกก็ว่าคนละขวด คนละขวดมันก็คนละขวดอยู่แต่มันหลายเที่ย
เออ เอาก็คนละขวดคนละรอบนะสามคนกับสามขวดเนาะ
เที่ยวซื้ออยู่หันมาสามขวดสามขวด
<laughs> เอากับคนละขวดเนาะ
คิดว่ายังก่อน โทรหาไอ้หำอยู่แล้วมันเอาโทรศัพท์ไว้ในรถ
เดี๋ยวตำบักหุ่งกันได้อน้องแป๊บเดี๋ยว
กูมาว่าน
สุดท้ายสักซองเหลือ
เดี๋ยวมาเอาเลยครับ
ครับผม
มีปันอยู่บอกเออ
มีอยู่จ้า
เออ อันสักซองเหลือ เลยได้กินสักซองทางเลย
เดี๋ยวเบิร์ดผม
ปอก
บ่มีหอดเกิด
สักท้องเหรอ
เป็นเหล่าปอก
ผ้านี่ผ้าแปรผ้านี่เบิด
เวลา เดี๋ยวพ่อเราเอา เขาบ้านมาเจอ เฮ้ยเราจะไปซักตัวซักไปซักไปตัว
สักซอง เราปอกฟักทองบ่นี่ฟักทองให้กินลงบ่นี่เมา
ตำบักหุ่งก่อนตำบักหุ่ง
แบบ
บอกป้าปากปากแต่ตบเบียร์สร้างอยู่ อันทางนั้นเบียร์สร้างกินกินบ่ได้ภาพตัด
เซเว่นปะ
ภาพตัด
ตัดอีหลี
ตัดอีหลีแล้วเนาะ เอาหวานบ่เข้ม
ไม่เน้นหวาน
ไม่เน้นหวาน
เราเล่า
เน่าๆ
บ่ค่อยเรื่องของหวานหวาน
บ่มักของหวานติ
หวานหวานกินแต่น้ำล่ะ
อืม
หวานอย่าง
แล้วก็คำเหล่า
เออเวลาแห้ง
เออ หมู่บ้านยากขึ้นหมู่บ้านใหญ่เนาะ โอ้กูคืออยากกินน้ำหวา
หมู่ว่านกินน้ำเบิดมือข้อแห้ง
นๆเถอะเนาะ อยากกินน้ำหวานๆเถอะเนาะเถอะเนาะ
<laughs> ทีมงานป่วนทีมงานป่วน
ผู้ใดแห่งใดครูว่าเลยก็คือเร่งแผ่น้ำหวานเลย
น้ำมึง
คุณละสองสามขวดน้ำหวาน
เห็นมันตื่น
นุ่งนิ้งเฮ็ดของแล้วหรอบ่
อืมเหลือต้นหนึ่งก็ล่างพัก
ใช้เนี่ยมันย่ำ
ขายแล้วมื้อนี้เขาแม่ค้าย่ำขายย่ำล่ะค่ะหยุดหลังจากหยุด
หมูย่ำก็อัน
ขายน้ำบ่
ปีใหม่มาหลายวัน
เกี่ยว น้ำมะขาม
น้ำไม่ได้ขาย
ไหนเกี่ยวทอดตรงนี้เบอร์นี่
อืม จะบ่ได้ไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวทอดอีกบ่เนาะเนาะ
เรือทะยานติดข้อติดเหนียวไปน้ำ
เว้นแล้วจังซี่แล้วจังซี่แล้วคือว่าเลิกคบ
หิว หิวน้ำไปน้ำ
อ๋อหิวน้ำ
เออถ้าอยากกินเย็น
เออ บ่มีน้ำขายติอยู่หั่น
น้ำมามี
น้ำเปล่าบ่มีเนาะ
เออ
อืมเรื่องนี้เลย
ถ้าอยากกินเย็นๆกับน้ำแข็งน้ำเด้อ
นั่นแหละ
มีแก้วบริการ
คักเนาะ
เรื่องว่ากินเราเมื่อวานไปถึงมา โอ้กินได้หลายกินที่กินไม่หลาย ก่อย
ผู้ใดใส่
ตำบักหุ่งแล้วเนี่ยสิลืมอัน อิหยังก็น้ำปั้นลูกค้าอีกซะ
นอน ได้ปลาขาวมาเดี๋ยวเห็นพอดีเลย
โอ้
ก่อย ก่อย
เอามาแล้วไปก้อยขายมันไม่ได้ออกไป เดี๋ยวหาคนเออ
เออ ได้ มันจะก่อย
เออบ่ได้กินหมกปลาได้กินสามคำค่ะ
แล้วไปเมื่อไหร่
มื้อเช้านี่
พี่น้องคะหมกปลา
เห็นมื้อเช้าหนาวๆ13 องศา
ลงน้ำมันอุ่นเด้หนาว
พ่อ พ่อ อันเอาเสื้อผ้าแห้งไปเปลี่ยนน้ำแน่ เราสิขับรถมาก็สิซักชุดหนึงแล้วเขา
ตัวแย่เลย
เป็นไง
เรียบร้อยหนึ่งครก
ของ
ก็ติดก้อย
เนี่ย อืมเขาว่าท่านก้อยเลย
เดี๋ยวหมู่บ้านจะไป
วันนี้มี
มาตะกรีดยางก็มี
กีฬาสีหลายหมองตัวมึง
เอาวันมดแดง
นะฮะ
เพราะว่าอันบักที่เฮ็ดแซ่บอยู่ตัวละ
เนี่ย
ก้อยใส่ไข่ก้อยใส่มดแดง
โอ้เส้นมดแดงมันแซ่บขั้นบักขาวออกมดแดงใส่เอ้ยขั้น
เออ
บักทีมันก้อยแบบผงๆ
มดแดงเอาบักนาวใส่น้ำ
เออเห็นมันเฮ็ดน่ะเออแซ่บว่ะ
มันมักก้อยแบบผงๆตัวแล้วก็ใส่มดแดงแล้วไปก้อยอัน สวนบักม่องอีก
แซ่บอยู่ได้ยิงใส่อันใส่มดแดงแซ่บอยู่
แซ่บ อืม
มื้อนั้นบักอันบักที่เฮ็ดก็แซ่บเลย
ปลาขาว
แซ่บมันเฮ็ดแซ่บพอคั่วพอคั่วเดี๋ยวสิไปสวนเพื่อนอีกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ต้องเอาขี้มันออกลาเอาขี้ออกมาต้องล้างเลย มันสิขมๆจักหน่อย
<laughs> ว่าได้หยุดค่ะว่าได้หยุดช่วงนี้เรียบร้อยแล้วจ้าที่บังลมก็ได้แล้วนะคะ
โอ้
30 บาท
อัน ยืมเสียใส่ไปไม้เฟี้ยนมือนั่นจ้าเอาเสียมาคืนจ้า
โอ้ยเห็นคือผมหลาย
<laughs> เอาไว้ว่า พากันสกีละเกียงไป
เมื่อนั้นไปบ้านป้าเล่าก็ไปยืมเสียมุ้ยบ้านป้า
บ่กล้า
รถยนต์ออกมาได้ผู้เฒ่าสิปลด
รถยนต์บ่กล้ารถยนต์ออกค่ะพี่น้องค่ะ
ออก ออกจากกองมรดกแล้วซุมื้อนี้
สีเผาร้านน้องอ้อยทิมแล้วว่าซ่าน <laughs> เอายิ้มเราอีหลีได้นี่ ก็น่ากูสิเผาบาทอันร้านมันก็น่าหันดอก
การเขาแม่เมื่อนั้น มาแต่พุ่นบ้าน
ไปเฮ็ดน้ำปั่นก่อนพี่น้องค่ะ
ซื้อเขาร้านนี้อ้อยเบิ่ง
อืม
ปิดไปเปิดเฟซเบิ่งไม่เห็นมากันรักษาเปิดว่า
ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยในเด้อจ้าเดี๋ยวน้องอ้อยจะเอาคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะจะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะคะไปแล้วจ้า
บ่แม่นปิดร้าน
แล้วเฮ็ดน้ำปั่นให้ลูกค้าต่อก่อน ไปเปิดหน้าทีมงานค่ะทีมงานเปิดไปแล้วนี่ละ
เอาอีกแก้วนึง
<laughs> เติมบ่
เพิ่ม
เติมแม่นว่าเติม
กับแก้วเก่านี่ล่ะกาแฟ
เฮ้ยหายใจ บ่ทันบ่ทั่วท้อง
เอาไป เอาไว้จิบยามขายมัน หยามนอนโพดเอามันคักๆบ่ขม
คมว่าบางหัน ใส่กาแฟสองช้อนเร็วค่ะ
เออ
บ่ต้องนอนคืนนี่เห็นตาตีอยู่หันน่ะ
พอดีพอดี เออเมื่อนั้นก็ตี 2
เออ
กินกาแฟ กินใจมันหยาม ก็ค่อยถ้าเราบ่ได้เฮ็ดเวียกกินก็โอเคอยู่มันย้านอยากนอน กาแฟจริงใจกินแล้วมันบ่ปวดหัวดีไหม
แม่น
ถ้าสำหรับคนเลิกกาแฟนี่โอเคเลยล่ะ
เอาเฮาก็ไม่เกณฑ์เนาะเฮาหายแต่ก่อน
อืม
พกแต่ยาไม่เกณฑ์เนาะมันบ่ได้กิน
เอ้า เว้าแล้วก็ลืมจ้ะ
อิหยัง
ถ้าหนาวๆสิฉันสิชอบปวดหัว
แม่น
งอนคือมื้อนี้เออช่วงนี้บ่ปวดว่ะ ขนาดเย็นๆ
อีหลี อยู่ซื่อก็ลืมไปเลยว่าเฮาเคยปวดไม่กิน
เออ สิบ่ได้ซื้อกินอีกซะบ่
ซื้อแล้วเนาะอุดหนุนเนาะทีมงานเดียวกัน
กู อุตส่าห์รอไว้แล้วว่าติ
เออรอไว้แล้วได้นี่ว่างยาไว้แล้วเรียบร้อย
อื้อหือ สิได้กินคือเก่า เปิดไปยังซ่าโดดนำ
จ้ะ หยิบน้ำปั่นก่อน
จะสิใส่บอกเด้ออันแนวขวบ
จ้าไม่ได้ใส่ดอกไม่ได้ออกนอกสถานที่
เอ๊ะเป็นหยังคืออัน มันก็คือกันอยู่ตัว
เออมันก็คือกันอันนี้เขาก็ซื้ออยู่
แต่ของอ้อยมันสูงแหม
บ่ฮู้มันอาจจะเป็นรุ่นมั้ง
มันสูง อันของฉันนี่มัน บางนี้มันบ่สูงบางนี้มันบ่เยอะ
น้ำปั่น น้องน้ำลายยังเกาะโกโก้ได้เนาะ
โกโก้ปัน
สี่แหละไม่ค้าลืม
กลับมาถ้าบ่เว้าอีกสิบ่ได้กิน
เนี่ยนะ
ถ้าว่างก็ปิดร้านก็ไปเล่นพุ่นเด้อ
เนี่ย บอบทำงานทำงาน
เปิดบ่าย 2
เศร้าเสียแล้ว
พอดีล่ะอัน ร้านอ้อยปิดบ่าย 2
นี่ บ่ายสามบ่ายสาม
แม่เวลา
จ้าขอบคุณค่ะ
เอา
เอา
เปิดเด้
โกโก้ปั้นค่ะพี่น้องโกโก้ปั้น นี่เดี๋ยวไหมค่ะเทิงเว้าเทิงกันส่ง น้ำตาลสักหน่อย อ่ะเรียบร้อยไปกันนะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ